สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ มาพบกันอีกแล้วกับรายการที่เกี่ยวกับ ว่านไม้มงคลนะคะ ผัก พื้นบ้านแล้วก็พันธุ์พืชสมุนไพรของไทยนะคะ พันธุ์พืชท้องถิ่นต่างๆ วันนี้เราจะมานำเสนอว่านตัวหนึ่งนะคะ ที่เราอาจจะได้เคยพูดถึงไปแล้ว เพียงแต่ตอนนั้นน่ะ เขาจะไม่มีดอกนะคะ ตอนนี้ดอกออกแล้ว ก็เลยรีบ เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะว่านตัวนี้มีชื่อว่า ว่านหางช้างค่ะ ชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งของว่านหางช้างนะคะ ก็คือว่านแม่ยับหรือว่านมีดยับ นะคะ เป็นว่านโบราณเป็นตัวที่หายากที่สุดตัวหนึ่งในบรรดา ว่านกลุ่มของเขานะคะ ไม้ต้นนี้เป็นพืชกลุ่มไอริสนะคะ แต่ไม้ไอริสเนี่ยที่เป็นว่านไม้มงคลเนี่ยจะมีอยู่3ชนิด ก็คือต้นนี้ว่านหางช้างนะคะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งคือว่านพัดแม่ชีหรือพัดเยชี ซึ่งจะมีดอกสีขาว แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งที่มีดอกสีม่วง ขาวก็คือว่านดาบนารายณ์แล้วก็มีอีกต้นหนึ่งที่เป็นไม้ประดับที่หาง่ายมากที่ไม่ใช่ว่าน ก็คือ Walking Iris ซึ่งมีดอกสีเหลือง ซึ่งมีลักษณะหน้าตาจะใกล้เคียงคล้ายกันมากนะคะ คือถ้าลำต้นหรือใบเนี่ยลำพังแค่เห็น ใบเห็นต้นน่ะถ้าคนที่ไม่คุ้นกับเขานักเนี่ย อาจจะแยกไม่ออกเลยนะคะ เพราะฉะนั้นจุดตายจุดแยกของ ไม้พวกนี้จะอยู่ที่ดอกนะคะ ดอกของว่านหางช้างหรือว่านมีดยับ จะต้องเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วอย่างที่เคยบอกเอาไว้ว่าว่านหางช้างใช้เรียกว่าน2ชนิด ก็คือ1ว่านในกลุ่มของกล้วยไม้ที่เรียกว่าว่านเพชรหึง อันนั้นทางภาคใต้เขาก็เรียกว่านหางช้างเหมือนกัน แล้วก็ว่านตัวนี้ว่านหางช้างหรือว่านมีดยับนะคะ เพราะนั้นเราก็ต้องระบุเจาะจงไปให้ชัดเจนว่าเราต้องการว่านหางช้างตัวไหน ในตำราโบราณนะคะตำราเก่าๆระบุว่าว่านนี้โดยธรรมชาติชอบขึ้นตามริมห้วยหนอง บึงและสระมีผู้ปลูกตามบ้านตามสวนหรือตามวัดบ้าง เพื่อประโยชน์ใช้ทำยาโดยมาก แต่เรายังไม่เคยเห็นเขาในธรรมชาติเลยนะคะ มันน่าจะสูญหายไปพร้อมกับน้ำเสียจากแม่น้ำลำคลองห้วยหนองคลองบึงต่างๆ ที่ถูกถมบ้างหรือว่าน้ำเน่าเสียบ้าง เพราะฉะนั้นไม่เคยเห็นว่านต้นนี้อยู่ในธรรมชาตินะคะณปัจจุบัน ลักษณะเป็นไม้ขนาดเล็กมีลำต้นกลม อันนี้ถ้าเขาไซส์ใหญ่ เขาก็จะมีลำต้น สูงขึ้นมานะคะ แต่ว่าถ้าไซส์เล็กๆเนี่ยจะมีแค่ใบ โผล่ขึ้นมาเหนือดิน นะคะ แบบนี้ ถ้าเป็นต้นเล็กๆก็จะเห็นแค่ใบ แต่พอเขาใหญ่ขึ้นก็จะเป็นลำต้น ซึ่งใหญ่ขนาดนี้ใช้เวลาพอสมควรเลยนะคะ ลำต้นแท้ๆของเขาจะอยู่ใต้ดิน เป็นข้อๆ มีใบ แบนคล้ายกับ ใบของว่านน้ำ ถ้าใครเคยเห็นว่านน้ำแต่ใบเขาจะเล็กกว่าเยอะค่ะ ใบมันจะแบนเลย นะคะ ใบแตกออกจากลำต้น สูงประมาณ 60 เซนถึง 1 เมตร น้อยครั้งมากๆนะคะ ที่จะเห็นว่านตัวนี้สูงถึง 1 เมตร นะคะ อย่างต้นเนี้ยฟุตกว่า นี่ก็มีดอกแล้ว ออกเป็นแผงคล้ายกับต้นกล้วยฝรั่ง ใบสีเขียวเป็นรูปยาว ริมใบเรียบ ปลายใบแหลมคล้ายรูปหอก ริมเรียบปลายแหลม ดอกสีเหลือง เขาใช้คำว่า ดอกสีเหลืองออกเป็นช่องาม ดอกหนึ่งมี 5-6 กลีบ มีประแดง ก็คือเหลืองประแดงหรือว่าส้มประแดงนั่นเองนะคะ สืบพันธุ์ด้วยหน่อ จริงๆถ้าออกดอกแล้วติดฝักนี่เคยเพาะเมล็ดแล้วติดอยู่นะคะ ติดอยู่ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็คือจะแยกหน่อ จะมีหน่อออกจากข้างล่าง ประโยชน์ของว่านต้นนี้นะคะ ปลูกไว้ในบ้านกันภัยอันตรายต่างๆ ที่มีผู้กระทำระบุไว้ดังนี้ 1. ตัวลำต้นเขาแก้คุณอันบุคคลกระทำด้วยหนัง ส่วนของใบแก้คุณอันบุคคลกระทำด้วยเนื้อ ดอกแก้คุณอันบุคคลกระทำด้วยผม แล้วก็ส่วนราก แก้คุณอันบุคคลกระทำด้วยกระดูก ก็คือการเล่นของของโบราณที่มีการใส่ของเล่นของกันนะคะ เขาจะใช้หนังบ้างเนื้อบ้างผมบ้างกระดูกบ้าง แล้วก็ส่วนต่างๆของว่านตัวเนี้ย ก็ใช้แก้คุณหรือแก้คุณไสยนั่นเองนะคะ ที่กระทำด้วยสิ่งต่างๆเหล่านั้นนะคะ ย้ำอีกที ต้นแก้คุณอันกระทำอันบุคคลกระทำด้วยหนัง คือต้นแก้หนัง ใบแก้เนื้อ ดอกแก้ผม ผมนี่รู้สึกเราจะเห็นบ่อยสุดนะ ที่เล่นคุณไสยแล้วเล่นออกมาเป็นเส้นผมกัน รากนี่กระดูก ก็เคยได้ยิน ว่าใส่กระดูกกันนะคะ โบราณถือว่า บ้านใดมีว่านนี้ปลูกไว้จะช่วยคุ้มภัยได้ต่างๆ ในส่วนทางยานะคะ แพทย์ตามชนบทใช้ใบว่านนี้3ใบ ปรุงเป็นยา ระบายอุจจาระก็คือเป็นยาถ่ายยาระบาย แล้วก็แก้ระดูพิการของสตรี ได้ดีอีกด้วยนะคะ การปลูกก็ใช้ดินร่วนๆนะคะ ปลูกให้ระวังเรื่องการกดดินอย่าให้แน่น แล้วก็อย่าให้น้ำแฉะท่วมขัง นะคะ ก็วันนี้เอามาให้ดูถือเป็นโลกงามยามดีที่เราจะได้เห็นดอกว่านซึ่งออกยากพอสมควรเลยนะคะ ก็เอามาให้ดูกันว่า ว่านหางช้างจะต้องฟันธงที่ดอกนะคะ ดอกต้องเป็น ลักษณะแบบนี้นะคะ วันนี้วรากรสมุนไพรก็ขอจบการนำเสนอว่านมงคลนะคะ คุ้มภัย แล้วก็เป็นยาสมุนไพร ว่านหางช้าง ว่านมีดยับ ว่านแม่ยับแต่เพียงเท่านี้ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการรับชมคลิปใหม่ๆที่เราจะทยอยลง ไปเรื่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ